สวัสดีนะครับ ชาวแก๊ง Cut-up หนีเที่ยว เห็นเปิดคลิปบนรถแบบนี้ก็ Cut-up หนีเที่ยวอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราจะไปไหนกันเอ่ย
ไป ซื้อของเข้าบ้าน แล้วก็ไปดูหนัง
แล้วก็ เอ๊ะ ครับ
ย้อนวันวาน
ก็ตามชื่อคลิปเลยนะฮะ เรา ไปเที่ยวธรรมชาติมาบ่อยแล้ว วันนี้ Cut-up หนีเที่ยวก็จะหนีเที่ยวเข้าห้างกันสักหนึ่งคลิปแล้วกัน ก็ประมาณว่าไปซื้อของเข้าบ้านนั่นแหละครับ อย่างที่รัตดาวันบอกแล้ว ซื้อของเข้าบ้านแล้วก็ไปเดินเล่น แล้วก็ไปดูหนัง แผนวันนี้ก็จะไปจบที่ร้านชาบูตอนเย็นนะครับ ตอนจบคลิป ว้าไปเลย โอเคครับ ก็ถึงเรียบร้อย โรบินสันชลบุรี ไปครับ เอื้อ ข้างนอกอย่างร้อนอะ โรบินสันชลบุรี แอม อืม ดู โปรแกรมหนังก่อน ไปดูว่าหนังมันฉายรอบไหนบ้าง แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเดิน ช้อปปิ้ง
ดูเสื้อได้ไหม
อะไรนะ
ดูเสื้อได้ไหม
นางจะเห็นเสื้อไม่ได้นะ
ต้อง
จริงๆเราเดินมาผิดทางแล้วเนี่ย โรงหนังมันอยู่ฝั่งนู้นนะ
ใช่จริงๆต้องอยู่ของ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกขึ้นทางไหนก็เหมือนกัน
คนเยอะมากวันนี้ ขับรถมาเมื่อกี้รถยังติดอะ
โอ้หนูลืมเอาผ้าห่มมาหนาวเนี่ย อยู่ไม่ได้หรอกหนาวชิบหายขนาดนี้ นี่หนูอยากได้ถุง
หนึ่งร้อยบาท
ไม่เอา
กาซาปอนเรียกว่าอะไรวะ
กาปอง
ชาบ มันนอกมันนอก
กาชาปอง
เรียกอะไรนะ
กาชาปอง
กาชาปอน ก็สรุปว่าเราจะดู เรื่องนี้ องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบมั้ย บ่ายโมง ครับ
ชมอะไรดีครับ
เอ่อองครักษ์ครับ
ลงรักพี่เจี๊ยบในรอบบ่ายโมงนะครับผมลูกค้ามีสมาชิกไหมครับ
ครับ ไม่ครับ
ครับด้านบนหน้าจอนะครับ เป็นคู่การนะครับผม ครับทั้งหมดสี่ร้อยบาทเป็นเงินสดหรือสแกนจ่าย รับเงินสดหนึ่งพันบาท เอาละครับสักครู่ครับ
ครับ เรื่องเรื่องเราทำไม่เป็น ต้องให้พี่ทำให้
ขอให้ขอให้สนุกการชมภาพยนตร์
ครับ ก็หนังฉายบ่ายโมง ตอนนี้เราก็จะไป เอาผ้าห่มก่อน <laughs> รัตวันบอกว่า กลัวหนาว ใช่ไหม แล้วเราจะไปไหนต่อหรือเปล่าช้อปปิ้ง กินไอติมสเวนเซ่นนี่เป็นไง
เราไม่ได้เราไม่ได้ซื้ออันนี้มาเนาะ
โอเค
เรามีถุงในรถไหม
เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนแล้วกันครับ
โอเค
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง เอาอะไรนะ
น้ำเป๊ปซี่กับเล
น้ำเป๊ปซี่กับเลนะครับ ทำไม เวลาดูหนังเราต้องกินป๊อปคอร์น
ไม่กินเราไม่กินไม่ใช่เรา
ไม่คนอื่นนะ ทำไม หนังไอ้ป๊อปคอร์นต้องคู่กับโรงหนังอะ
ไม่เกี่ยวแต่ว่า
โอเคตอนนี้ก็ บ่ายเอ้ย เที่ยงห้าสิบเจ็ดแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในแล้ว แล้วจะออกมาเล่าให้ฟังว่าหนังมันเป็นยังไงบ้าง ว้าไปเลยครับ โอเคครับหนังจบแล้ว ก็เป็นไงบ้าง
ตลกดีแต่ช่วงแรกหลับแล้ว
นอนเป็นยังไงบ้าง นอนหลับ ตอนหลับเป็นยังไงบ้าง
หลับเรียบร้อยดี
หนังก็สนุกดีนะครับ เออได้เสียงหัวเราะ ฉากบู๊ก็แบบอลังการตาม แอนิเมชันอ่ะ เฮ้ยเราเราออกถูกทางมั้ยเนี่ย
โอ้นี่ไงหน้าเค
<laughs> ลืมทุกทีเลย โอเคเดี๋ยวเราก็จะไป อย่างเฮียโน้ตบอกว่า
แต่มันใหญ่
ผู้หญิงจะเห็นป้ายเซลล์ไม่ได้นะครับ เห็นปุ๊บจะเลี้ยวตลอด
ครับ สีฟ้าฟ้า สีฟ้ากับสีขาวสี
ขาว
สีดำสีดำเอาไหม
บอกขาวว่าเอาดำอีก
ขาวเอาแล้วเอาสีดำไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
รถติดมาก แพม กว่าจะออกจากโรบินสันได้ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ กว่าจะถึงโลตัสก็อีกหนึ่งชั่วโมง วันอาทิตย์มีแต่คนแห่มาเข้าห้างฮะ อยู่บ้านมันร้อน ใช่ไหม หนังที่ดูไปก็สนุกดีนะครับ เป็น ได้ลมได้ลมแบบเด็กดูหนัง เขาไม่ได้ทำมาเฉพาะเด็กนะคนคนแก่อย่างเราก็ดูได้นะ ส่วนรัตดาวันนี่ดูหนังแบบ <laughs> จะหันไปปลุกอยู่
ใครให้ดูหนังตอนบ่าย
กำลังจะหัน
กินข้าวอิ่มแล้วก็หลับแล้ว
กำลังจะหันไปชวนคุยในหนังท่านหน่อยเถอะ รัตดาวัน ดีว่าคนข้างหลังเราไม่ได้นั่งใกล้เราเท่าไหร่ ตัวเองเอียงหัวมาตรงเขาพอดี มันก็เลยได้ยินเสียงกล หนังเป็น แอนิเมชันฝีมือคนไทยร่วมด้วยนะครับ ดูจากเบื้องหลังมา ไอออกถนนใหญ่แล้ว ถึงแล้วครับ โลตัส ใช้เวลา สิบนาที ถามว่าทำไมเราไม่ซื้อของจาก โรบินสันเลยครับ
เน้นราคาประหยัด
คำตอบก็คือ ที่นู่นราคามันสูง นั่งในรถเข็นไหม
ได้ไหม
ได้
เขาก็จะมองหนูไหม
ก็ก็แค่มองนะก็มันเป็นคอนเทนต์
สีสาวสิบเก้าอ่ะ
ทำคอนเทนต์ นั่งรถเข็นดูสิจะมีใครมองไหมแคม
เขาเดิน
ไปครับทำเวลา เดี๋ยวเราต้องไปตลาดสดอีก แล้วเราก็จะไปจบกันที่ร้านชาบู
มันจ่าย
ใช่
กะทิอันถูกถูก อันเล็กพอเราไม่เน้นอันนี้เราเน้นอันนี้
แอม
แล้วพาลูกชายหนูไปไหน ครับแค่นี้แหละแล้วก็น้ำตาลอีกสองโล พอแล้ว น้ำสลัดโลตัสหมด
โอเค ไปคิดตังกันเลย โอเคครับจบภารกิจ
ถ้ายัดได้ก็ยัดไปเลยครับแต่นอนข้างได้อยู่เนาะ
ซื้อ เอาเข้าง่ายว่ะ
มา
จบภารกิจซื้อของเข้าบ้าน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปภารกิจสุดท้ายที่ร้านชาบูนะครับ ก็ วาร์ปไปเลยแล้วกัน ครับตอนนี้ก็รอชาวแก๊ง Cut-up จะไปกินชาบูด้วยกันนะฮะ รัตวันลงไปตามอยู่ เดี๋ยวไปร้านชาบูแล้วเอออาจจะต้องใช้เสียงพากย์นะครับเพราะว่าร้านชาบูน่าจะเปิด เพลง เพื่อหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์เดี๋ยวผมจะ ใช้เป็นการถ่ายแล้วก็มาพากย์เอาทีหลัง นะครับ ถ้าถ่ายได้ก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ข้ามไปก่อนแล้วกัน ถึงแล้วครับร้านชาบู ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดเพลงหรือเปล่านะ ถ้าไม่เปิดก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ หรือปิดไฟ ชาบูอินดี้ เมียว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  เมียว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  เมียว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  ไปอยู่บ้านไหม สาวๆไม่รอเลยครับ ลงรถได้ไปเลย โอเคเดี๋ยวไปหาที่นั่งกันก่อน
เลยไม่เป็นไร มันก็ร้อน ผักไม่ต้องร้อนมาก ใส่ดูไป ไปก่อนเดี๋ยวมันก็เดือดเดียวแป๊บเดียว วันนี้หมดนี่ หนูจะแถมไหม เพราะรู้สึกว่าหิวมากเลย หิวแล้วก็ปวดหัวเลย สั่งเอาอยากได้เท่าไหร่สั่งเอาเลย
โอเคครับก็ กลับไปถึงห้องแล้วนะจ๊ะ เนื่องจาก กะว่าจะปิดคลิปที่ร้านนั่นแหละแต่ร้านเขาก็เปิดเพลงนะครับ ก็เลยต้องกลับมา ที่ห้องมาปิดคลิป ทั้งหมดทั้งมวลของ อี พี นี้ก็ประมาณนี้แหละครับเป็นวันพักผ่อนของเรา เออ ไปดูหนัง ไปซื้อของเข้าบ้าน แล้วก็ปิดท้ายด้วยกินชาบูนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบคลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Amante ของเราสองคนด้วยนะจ๊ะ สำหรับ อี พี นี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้ว อี พี หน้าเราจะไปเที่ยวไหนกันก็ฝากติดตามที่ อี พี หน้าเลยนะจ๊ะ กินเนื้อหมดแล้วเดี๋ยวเราก็ไปต่อหวาน เอาไอติมแล้วเหรอ เอาแตงโมหรือเปล่า ร้านนี้ก็จะมีแต่ ไอศครีมนะครับ แต่เราไปต่อที่หวาน